สวัสดีค่ะแม่ส้มนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสามค่ะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องท่อน้ำนมอุดตันมาฝากกันจ้า นี่เลยจ้าของแบรนด์ Jessie Mind นะคะ 1 แพ็คนะคะเขามีทั้งหมด 20 แคปซูลค่ะ ราคา 490 บาทเท่านั้นเองนะคะ หลังจากนี้พอทานแล้วก็คือเราจะไปกินเค้กกิน ชานมไข่มุกกินของทอดของอะไรพวกนี้ก็คือเชิญได้ตามสบายเลยจ้า ราคาแค่ 490 บาทนะคะ คือถูกกว่าที่จะแบบไปนวดเปิดท่อน้ำนมอะไรพวกนี้อีกต้องเสียตังค์เป็นพันๆแน่นอนจ้ะ ที่สำคัญหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยจ้าสำหรับวันนี้มาป้ายยาแค่นี้นะคะ ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย พาน้องไปนอนก่อนเนาะ บ๊ายบาย